ฝาแฝดของ Angel Dust มอลลี่วิปซี่ป๊อปยืนยันว่ามอลลี่เป็นพี่น้องของ Angel Dust จริง ไอชา มีตัวละครประหลักมา แต่ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาที่จะเอาบทของเธอเข้ามาพร้อมกับครอบครัวคนอื่นๆของ Angel Dust มอลลี่ที่อาจหมายถึงยาเสพติดที่รู้จักกันในชื่อยาอี และยังมีพี่ชายของ Angel Dust อลักนิสเคยจะมีบทก่อนที่จะมีฮัตบินด้วยซ้ำอลักนิสเคยจะถูกทำเป็นการ์ตูนแนวแก๊งสเตอร์เพื่อส่งเป็นวิทยานิพนธ์แอนิเมชันแต่ยกเลิกไปก่อนวิปซี่ป๊อปได้บอกว่าอลักนิสจะกลับมาซึ่งจะมีบทบาทเหมือนกับครอบครัวคนอื่นๆของ Angel Dust และ Angel Dust ก็ถูกยืนยันว่าจะมีพ่อแม่ แต่ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่จะมีต่อกันพ่อเคยถูกเรียกว่าเฮโรอีนซึ่งยังไม่ถูกยืนยันว่าจะเป็นชื่อนี้ จะเห็นได้ว่าครอบครัวของ Angel Dust แต่ละคนนี่โอ้โหชื่อโยงไปหายาเสพติดทั้งนั้นเลยนะอ่ะกลับไปหามอลลี่มอลลี่จากการสัมภาษณ์ของวิปซี่ได้บอกว่ามอลลี่นั้นมีชื่อว่ามอลลี่ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นคน และมอลลี่นั้นไม่ได้อยู่ในนรก เพื่อความน่าเชื่อถือขึ้นหลักฐานนิดนึง
Is Molly her real name or the name she has in hell?
Um, Molly's not in hell.
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเกี่ยวอะไรกับตอน หก มอลลี่ไม่ได้อยู่ในนรก และคนบนสวรรค์ดันมีคนหนึ่งที่หน้าตาแบบโคตรเหมือนมอลลี่